แต่ว่าอย่านอนตื่นใจอย่าอายทำกินอย่ามิ่นเนินน้อยอย่าคอยวาดหน้าไอ้นั่นกาโตก แต่อีกตำราหนึ่งว่าไอ้รู้จักหน้ารู้จักใจคบคนดีเป็นมิตรปฏิบัติตามหลักธรรมนี่ก็คาถาเทตี้ อ๋อเอออ่ะเต่าได้ก็ไม่พอถ้าไม่รู้จักใจ เดือนเบิ้ลจองเบิ้ลกับเรือกับเดือนหนึ่งไม่เลือดทั้งบาทเกียงคลิป เดือนเดือนนกเจ็ดพันกับเรือกับเลือดตั้งสี่พัน งานจริงเหมือนกันเลย นี่กูไม่รู้จำได้เดี๋ยวตอนตุนมันทำทำฮิตจริงว่าจำได้ดี ทำได้ด้วย ลงเล่ลงอ้วนเดี๋ยวแรกลงเล่แต่กูแปรเล่ ลงเล่ไว้ลงเล่แต่มึงมองคืนในใจโอ้มันก็น่าตัวเจ้าเจ้าตักน้ำล้างหน้าเว้นคืนในขั้นกูอย่างอ้วก กี่คลาน เลี้ยงไก่เนี่ย หยาบล้ำ ไก่ได้แต่เมื่อยเลี้ยง ไก่ปันนะเจ๊ที่วันไก่นักเข้าไป ไก่ปันขี้ตายตายโอ้ตู้ไก่บ้านไม่ได้ไก่บ้านเลี้ยงเป็นต้องจ้างปีก็ไม่ได้ใกล้แต่มันไม่ค่อยตาย หันไก่ปันแล่ตอนนำตัวมตันลัดป่ามาแจกเจ้าคลิปตัวเบิดตายโอ้จ้า ตายเป็นวันอาทิตย์ไม่ได้เลี้ยงมวยก็ตายอ๋อ ไก่เออ ก้าวไปในลาวแล้วแต่แรงเสียงดังกับโปรติดเครื่องกลางลาวตาย ตู้ไก่บ้านไม่ได้ไก่บ้านนะรถทิพลอเหยียบไม่ใจตายมัน ว้า เจียดก้อแล้วแย่งว่างลงเปลื้อเปลื้อออกมานั่งกินน้ำชาลบมาตึงอะไรบินไปได้แล้ว ไก่บ้านเออไม่ตาย รถเหยียบไม่ตายเหยียบเข้าตรงน้อยเหยียบใหญ่โต๊ะมันอืม ปี้อยู่ปนนั้นนะไอ้จริงเลยนะ ตัดยางกัดเอวเจ๋งเอออย่าแรงเดี๋ยวตัดยาง กัดเอวดิ เดี๋ยวนี้ไม่ดีมันนี่ระเบิดใต้เอวอันเกี่ยงแก๊ส กลัวถูกซิ่งเออ นี่มันเราจุดเกี่ยงแก๊สเน็บเอวถึงต่อใต้มาพวงที่หน้าปาก แต่นี่มันเกิดการเผาไหม้พอเกิดการเผาไหม้มันได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ว้า แต่นี่เราทูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ไปอันตรายต่อชีวิตนะเจ๊งมึงเห็นไหมคนตัดยางตัวเรื่องเรื่องเรื่องมันแหม่ขี้มิน เรื่องจริงเหมือนกันนะไม่เหมือนโมเตอร์ยางโมเตอร์ยางปากแดง นี่ก็ได้แบบนั้น พอเราไปทูดก๊าซอันตรายกันไป อะไรกับมึงปักต่ำเลย แค่เครื่องรับจ้างเนี่ยแค่เครื่องรับจ้างนี่อันตรายการตุกสิ่ง อันตรายเปลืออ๋อกุบคนโดยจ้านปลัดนะเตียงเตี้ยกันตายโอ้ คนโดยจ้านปลัดไม่ใช่มันต้อยน้อยนะวัวเกาแอกลงป่าตรงโรงพยาบาล กูโตก็แล้วกูไม่ไก่โลนี้พอไรดูไรโลนี้ ปลัดวัวเกาแอกกี้ตรงป่าไปเอ็กซเรย์เออต้องเตี้ยการักษาให้มัน มันเบื่ออันกูจำน้ำหน้าตั้งจ้องหลวดว่าไอ้เตี้ยตัวอันใดเบื่อเลือ มึงทำก็เปลือตุกปลัดตรงเลยวัวเกาแอกไปเอ็กซเรย์ถึงปอบไหลติ้งนู่นนี่ พอไปเลยเบาหวานก็เป็นปอดลูกปอดไตอ่ะ เบิกนึงนี่มึงต้องเป็นเบิกมึงต้องเป็นมันว่ามันเป็นมันปลัดหลดกู อ่ะ ตายพนัน ไม่แต่มึงมีตำดาว กูนับนุ่นเองเรื่องรถมันไม่ปลือไม่ต้องซื้อกูไว้ มือไอ้รถ ไอ้กูที่กันนันกายนุ้ยไม่ทำแล้ว มือแค่รถเครื่องกับจางเออ งานเบาเงินดี แต่ว่ามึงพาไปซ่อมมาเลยเออฮะ ไม่ได้มาดิ ซ่อมมึงเท่าได้ได้ กูว่าจักเซ่เบิร์นนาอยู่อ่ะ รถเครื่องพี่ได้ซ่อมเซ่เบิร์นแหละกูเจอไม่ดีวะวันนี้กูว่าอะไรนี่ ไม่ใช่มึงใจกูให้ แต่ซ่อมเลยกี่สิ่งมึงไปเจอตัวตั้งใจก็ เจอเครื่องใจก็ อาบังโกลนบอกไปหน้าไปตายเล็กแฮนสเตอร์โซ ฮะ หล่อลัง โอ้ เฮ้ยเลยแต่มึงไง หล่อหน้า ที่แว่นต้นจุ่มปูเสียเดือนนะ ในเปรตตบแล้ว ไอ้รถเครื่องเพื่อนที่ง่ายหล่อหน้าถึงไปซ้อมมาเลย มาแล้วเปรียบเลยกูต่อยควันนักเปล่าๆแล้วควันนักไปเพื่อนจะเนี่ยล่ามัน แม่ควายแต่ทำขนมน้ำประตาน สร้างบนฐานไว้ในข้างทางศาสนา ในประวันคอยประจำนำมารดาจากเคหามุงตรงมาดงไร เอ้ยมาดงไร ย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่นครแสงทอง องค์พระนางสุจิตราได้ ประสูติธิดาสาวนั่นก็นามว่าองค์หญิงราตรีผู้เลอโฉม บัดนี้เวลาล่วงเลยก็สิบเก้าปีเศษแล้ว องค์หญิงราตรีธิดาผู้เลอโฉมก็เป็นสาวเป็นขวัญใจของ บรรดาพี่น้องประชาชนชาวนครแสงทอง ทุกวันองค์หญิงราตรีได้ออกเพลินชมมวลหมู่เมฆไม้ที่วนอุทยานหลวง วันนี้ก็เช่นกัน อรุณรุ่งแสงทอง ออดทองอากาศนะพี่นะ
อรุณรุ่งแสงทองส่องอากาศบุพชาติโชติสวัย สานุมาที่ในสวน กระที่น้องพยอมดงจงโกควร ดอกลำดวนบานสะพรัง อยู่เคียงข้างกระดังงา อจำปีนี้ปีกุล จำปีปีกุลนี้ข้าดอกบุญนาค ลายลากปันไม้มันมากมายนักหนา นมแมวจงโก นูโยตากา กระดังอาช่วยสด อนุรสทุกคน กุหลาบดอกแก้วข้ามองแล้วสวยสดปีนา ทั้งหมดดอกไม้มันก็กลายเป็นปน จูจองามตาก็ปลึกอาสานายน ช่วยปนธรรมชาติและดูสะอาดตา แม่พึ่งบินวอนมันใจจอดดอกไม้ เจ้าเอ้ย แม่พึ่งบินวอนมันใจจอดดอกไม้ อยากได้นางว่านจึงหล่นลานมา เปรียบเหมือนผู้ชายที่อยากได้ภรรยา เที่ยวสืบสอหาคนที่หน้าตาดี ออตาวันซ้ายใครจะลา ออบุปผาชาตินะพี่นา แต่องค์หญิงจะไปไหนจ๊ะ ตะวันสายไกลจะลาบุปผาชาติ ราตรีนาตัวนานง เธอสงสัย อยากไปชมพิพิธภัณฑ์ปีหน้าที่วังใน ของจะไม่เข้าก่อน นอกนี้มาย้อนชม อ๋อองค์ยิ่งอยากจะไปชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ ชมพันมวลหมู่เมฆไม้ทุกวันก็เบื่อเหมือนกัน นะอยากจะไปชมสิ่งที่มีความรู้ พิพิธภัณฑ์เป็นสถานที่เก็บของโบราณโบราณเป็นสถานที่จะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมืองของเรานะพี่นะ ถูกต้องเลยค่ะเป็นสถานที่เก็บ